สำหรับมือใหม่นะครับขับรถในที่แคบนะครับ มีนักเรียนหลายคนถามนะครับเข้ามานะครับพี่ตั้มแถวบ้านนี่ซอยแคบมากนะครับขับรถในที่แคบนี่ต้องทำยังไงบ้างนะครับ เวลาขับรถนะครับในที่แคบนะ อยากให้เพื่อนๆฝึกแบบนี้ครับก็คือว่าเวลาเราขับรถในที่แคบเนี่ย มันจะเป็นพวกเลี้ยวหักศอกนะครับเลี้ยวหักศอกทิ้งระยะห่าง จากด้านข้างประมาณหนึ่งนะ แล้วก็ กระจกมองข้างนะครับเลย เสาเลยเหลี่ยมเลยมุมเลยหน้ารถเลยท้ายรถแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ เวลาขับรถนะครับในซอยแคบๆแบบนี้สมมติว่าอันนี้เป็นซอยแคบๆใช่ไหม มี ขายของเยอะแยะเลยนะครับมีคนมีวินมอเตอร์ไซค์ยืนคนจอดกันเต็มเลยนะครับคนยืนซื้อของกันเต็มเลยวินมอเตอร์ไซค์จอดกันอยู่นะครับโอ้พี่ตั้มซอยบ้านหนูแคบๆทำยังไงครับนะครับวิธีการก็คือว่าเวลาเรานั่งในรถนะครับจับความรู้สึกให้ตัวเรา อยู่ตรงกลางถนนอยู่ตรงกลางถนนนะ ให้ความรู้สึกเราอยู่ตรงกลางถนนสังเกตด้านหน้าเอาคร่าวๆหลวมๆเอาความรู้สึกเราให้เราอยู่ตรงกลางถนนให้พวงมาลัยอยู่ตรงกลางถนนนะครับอยู่ความรู้สึกนะเวลาเรามองเนี่ยตำแหน่งที่เรานั่งหลังพวงมาลัยเนี่ยเราจะเห็นพวงมาลัยนะครับให้พวงมาลัยเนี่ยอยู่ตรงกลางถนนนะครับนี่มุมตรงนี้วิ่งมา ครอบพวงมาลัยนะครับเอาคร่าวๆขับรถช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องโฟกัสไม่ต้องจ้องไม่ต้องเพ่งนะครับมองตรงนี้ มองบริเวณตรงนี้นะมองบริเวณตรงนี้แล้ว มองหลวมๆไม่ต้องเพ่งชิวๆสบายๆผมรู้ว่ามือใหม่ตื่นเต้นออกถนนครั้งแรกในมือสั่นนี่จับพวงมาลัยนี่แทบขาดเลยนะครับใจเย็นๆนะครับไหลมาช้าๆนิ่งๆนะครับ นิ่งๆเลย ไปช้าๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับความเร็วไม่ต้องเยอะนะเนี่ยไปมันจะมี รถเข็นมีวินมอเตอร์ไซค์มีคนยืนอยู่ มีคนเดินไปกับแฟนข้างๆเนี่ย นิ่งๆครับไปช้าๆเรื่อยๆครับตามเข้าไปนิ่งๆแบบนี้ครับไม่ต้องเร็วแต่ตรงนี้มันไม่มีอะไรแล้วก็ อันนี้ผมสมมุติให้ดูนะสถานการณ์จริงมันก็จะเป็นแบบนี้ก็จะมีรถเข็นมีอะไรวางเต็มของมอเตอร์ไซค์จอดซื้อของอะไรเงี้ยคนซื้อ น้ำเต้าหู้ซื้ออะไรเงี้ยนะซื้อหมูปิ้งอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีคนเดินไปทำงานเดินจูงมือกับแฟนไปกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอย่างนี้นะเราก็อิจฉาใช่ไหมนะครับ เราขับรถอย่างนี้เลยนะครับช้าๆเรื่อยๆนะครับเวลาเลี้ยวนะครับทิ้งระยะห่าง ด้านข้างเรากับด้านข้างนู้นใช่ไหมครับมีเรารู้อยู่แล้วว่าด้านข้างมันทิ้งระยะห่างประมาณนี้นะครับ กระจกมองข้างเลยนะครับพี่ตั้มครับ ถ้าตรงนี้เป็นเสาเป็นเหลี่ยมเป็นมุมมีเลยแต่ถ้ามีวินมอเตอร์ไซค์จอดอยู่ให้กระจกมองข้างเลยหน้ารถมอเตอร์ไซค์แต่ตรงนี้ไม่มีกรวยใช่ไหมครับกระจกมองข้างเลยกรวยถ้ามีรถขนขายของมีอะไรปุ๊บกระจกมองข้างเลยรถขายของนะครับ ถ้าสมมติว่าตรงนี้เป็นกำแพงใช่ไหมแล้วก็มีรถเข็นขายของใช่ไหมเราก็ให้กระจกมองข้างเลยรถขายของแต่ตรงนี้มันเป็นกรวยใช่ไหมครับกระจกมองข้างเลยกรวยนะครับแล้วก็หมุนพวงมาลัยนะครับหมุนมาให้หมดเลยนะครับรถเคลื่อนที่ช้าๆไม่ต้องรีบครับค้างพวงมาลัยไว้ครับไหลมาเรื่อยๆนะครับเห็นไหมครับ มีระยะห่างนะครับวิ่งตรงมาพอรถเฉมาปุ๊บทยอยคืนนะครับทยอยคืนเรื่อยๆไหลเรื่อยๆนะครับนิ่งๆดึงรถให้ฉีกออกมาปุ๊บ วิ่งตรงมาไปเรื่อยๆครับ นะครับสถานการณ์แบบนี้เพื่อนๆต้องเจอบ่อย มือใหม่หัดขับเนี่ยนะครับขับในซอยในหมู่บ้านเนี่ย รถก็เยอะนะครับทีนี้เรามาดูสถานการณ์หนึ่งนะครับ ที่พี่ตั้มบอกว่ากระจกมองข้างเลยแล้วหมุนมันเป็นยังไงนะครับ ขับรถตรงมา เลี้ยวมาปุ๊บตรงนี้นะครับมีรถจอดเยอะแยะเลย วิ่งตรงมาครับ มีรถจอดเนี่ยในคอนโดในหมู่บ้านเนี่ยมันจะมีรถจอดเยอะๆใช่ไหม รถจอดขวางด้วยอะไรเงี้ย เหมือนเดิมเลยครับเทคนิคเดิมเลยนะครับ ให้เราอยู่ตรงกลางระหว่างรถที่จอดอยู่ตรงนี้ กับรถที่จอดอยู่ตรงนี้ ให้เราอยู่ตรงกลางจับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางดูหน้ารถหน้ารถเฉไปฝั่งนี้ไหมถ้ารถเฉให้วิ่งมาสักหน่อยนึงแล้วค่อยดึงขวานะรถเฉมาทางฝั่งซ้ายใช่ไหมครับ รถเฉมาฝั่งซ้ายปุ๊บนะครับเราก็ดึงขวาครับให้รถเข้ามาก่อนนะให้รถมาจากกลางๆถนนก่อนแล้วค่อยดึงขวาครับดึงมาปุ๊บแล้วจับอาการนะรถหน้ามันจะกวาดมาครับกวาดมาปุ๊บพอเราตั้งตรงกับถนนใช่ไหมแล้วเราก็คืน ขับมานิ่งๆครับ ปุ๊บอ้าวมีรถสวนมาครับผม เดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับถอยหลังนิดนึงนะ ถอยหลังหลบรถให้เขาก่อนนะครับ ถอยหลังมาปุ๊บ ชืบ สถานการณ์จริงเลยนะครับ ทีนี้มา เอาใหม่นะครับ สถานการณ์สมมติถ้าเราจอดอยู่ข้าง จอดขวางใช่ไหมเราจะออกซ้ายใช่ไหมครับหมุนมาเลยครับ หมุนพวงมาลัยมาครับปุ๊บมาหมุนมานะหมุนมาปุ๊บให้รถเฉครับพอเฉแล้วคืนนะครับคืนเดินหน้าตรงๆมาก่อนแล้วค่อยดึงขวาครับเพื่อให้รถตั้งตรงกับถนนนะครับรถกวาดหน้ามันกวาดมาปุ๊บตั้งตรงกับถนนแล้วใช่ไหมครับวิ่งตรงๆมาครับเปิดไฟเลี้ยวนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเลยปุ๊บแล้วหมุนเลยครับเลยปุ๊บแล้วหมุนมาโค้งมาครับ ปุ๊บ เขาถอยให้เรานะเขาถอยให้เราปุ๊บ ด้านหน้ามีรถออกมานะครับ ถอยมาปุ๊บ โค้งมาปุ๊บนะครับตั้งรถที่ตรงคือล้อตรงมาปุ๊บ วิ่งตรงมาครับเราจะเลี้ยวซ้ายนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ ในคอนโดทางแคบนะครับกระจกมองข้างเลยท้ายรถมาปุ๊บนะครับหมุนพวงมาลัยมาเลยครับโค้งมาหมุนมาเรื่อยๆโค้งมา วิ่งมาเรื่อยๆนะมือใหม่ไม่ต้องขับเร็วครับวิ่งมาเรื่อยๆพอรถตั้งตรงครับผมจะตั้งตรงทยอยคืนสวนมาเลยหมุนพวงมาลัยเรื่อยๆนิ่งๆนะครับไม่ต้องรีบสาวไม่ต้องอย่างนี้ไม่ต้องนะรถมันจะเจครับมือใหม่ชอบรีบสาวก็ไม่ทันนะครับเรื่อยๆนิ่งๆนะครับอีกรอบหนึ่งนะวิ่งตรงมาครับผมแบบนี้เลย วิ่งตรงๆมาปุ๊บ ในทางที่แคบนะครับจำไว้เลยในทางที่แคบกระจกมองข้างนะครับเลยได้ทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะ เดี๋ยวผมทำให้เพื่อนดูใหม่นะครับเดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะ ผมจะเลี้ยวขวาตรงนี้ครับ กระจกมองข้างเลยเสาครับ ปึ๊บในซอยแคบนะครับ ผมย้ำนะ ในซอยแคบ ในทางแคบๆในทางคอนโด กระจกมองข้างเลยแล้วหมุน ถ้าเป็นที่แคบๆนะครับเลี้ยวหักศอก กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะซอยแคบๆเลี้ยวยากกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ เลยเสา พอเลยปุ๊บหมุนปั๊บโค้งมาเลยครับ โค้งมาปุ๊บ ไหลมาเรื่อยๆฝั่งซ้ายห่างเยอะครับ ฝั่งขวาห่างเยอะไหมนี่ห่างครับ ไม่มีเบียดแน่นอนนะ ถ้าเราทิ้งระยะห่างเราวิ่งตรงกลางถนนเนี่ยไม่ใช่ว่าไปเบียดข้างๆไปเบียดข้างๆแล้วกระจกมองข้างเลย อันนี้ไม่พ้นนะ ต้องอยู่ตรงกลางถนนนะครับคืนล้อมารถต้องเฉียงฝั่งซ้ายหน่อยนึงเพื่อ ดึงขวาครับเพื่อให้รถตั้งตรงถนนพอรถตั้งตรงปุ๊บ วิ่งตรงๆมาเลย นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้าพี่ตั้มครับมันเป็นทางลาดชันใช่แล้วครับลองดูนะเป็นทางลาดชันเพื่อนๆก็จะกลัวนะครับเท้าอยู่ที่เบรกตลอดเวลาครับไหลมานิ่งๆไหลมานิ่งๆครับ ไหลมานิ่งๆปึ๊บ โอ้โหนะครับ มีรถจอดขวางอยู่คันหนึ่งนะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวขวาไปปุ๊บแล้วเราก็จะเข้าฝั่งขวานะครับ วิ่งตรงมาครับรอให้กระจกมองข้างครับเลย เสามาประมาณนี้ครับประมาณคืบหนึ่งแล้วหมุนขวาครับไหลมาเรื่อยๆครับหมุนขวามาหมุนขวามาโค้งมาครับ เห็นไหมครับมีระยะห่างเลย เรามีระยะห่างนะ เห็นไหมเรามีระยะห่างนะครับนี่ดูจากกระจกมองข้างเห็นไหมครับ นี่ท้ายรถเรานี่เสาครับมีระยะห่างนะครับเราวิ่งตรงกลางถนนมาครับ ค้างพวงมาลัยไว้ก่อนค้างพวงมาลัยไว้ก่อนนะครับรถเฉมาปุ๊บพอจะตั้งตรงครับ แล้วทยอยคืนครับปึ๊บทยอยคืนหมุนเรื่อยๆรถช้าๆไม่ต้องรีบครับมือใหม่รถช้าๆไม่ต้องรีบนะครับวิ่งตรงมาครับทีนี้เราจะเลี้ยวหักศอกตรงมุมนี้นะครับเปิดไฟเลี้ยวขวาครับไหลมานิ่งๆครับดูฝั่งซ้ายมีรถมาไหมไม่มีกระจกมองข้างเลยครับหมุนมาเลยครับหมุนโค้งมาเลยครับ โค้งมาครับโค้งมาปุ๊บไหลมาเรื่อยๆครับ ไหลมาเรื่อยๆเห็นไหมครับมีระยะห่างเลยเห็นไหมพอรถจะตั้งตรงทยอยคืนนะครับเนี่ยเวลาขับรถในซอยแคบมือใหม่กลัวว่าจะเลี้ยวไม่พ้นนะครับวิ่งตรงๆนิ่งๆจับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับทีนี้ด้านหน้านะครับ เราจะเลี้ยวซ้ายพี่ตั้มครับตรงนี้มันไม่มีรถเลยครับกะยังไงครับก็เลี้ยวไปเลยครับมันไม่มีรถ ก็เลี้ยวเลยครับโค้งไปเลยครับ มันไม่มีรถก็โค้งไปเลยครับ กะเอาได้ครับมันไม่มีรถมาให้เราเฉี่ยวชนแล้วก็วิ่งกะระยะเอาเลยนะครับ โค้งตามทางมาครับปุ๊บ โค้งมาตรงนี้ไม่มีรถใช่ไหมครับกะระยะเอาได้เลย แล้วก็วิ่งตรงมาครับ วิ่งตรงมาฟืบ ทีนี้ด้านหน้าครับด้านหน้ามีรถจอดขวางอยู่นะอันนี้ผมก็สถานการณ์จริงเลยนะครับ ในตอนเช้าๆเวลาออกไปทำงานนะครับรถยนต์ เยอะๆนะครับมีคนจอดซื้อข้าวซื้อของเนี่ยนะครับเพื่อนๆลองไปเอาเทคนิควิชาได้เลยนะครับสรุปนะครับก็คือตัวเรา อยู่ตรงกลางถนนอยู่ตรงกลางเลนจับความรู้สึก ฝั่งซ้ายและฝั่งขวาให้เราอยู่ตรงกลางนะครับให้หน้ารถอยู่ตรงกลาง ให้พวงมาลัยอยู่ตรงกลางนะครับผม ขออนุญาตหลบรถนิดนึงนะครับ ขออนุญาตหลบรถที่เขาวิ่งสวนมานะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้เพื่อนฟังอีกทีหนึ่งนะครับ ถอยมาปุ๊บ ชืบ พ้นแล้วหมุนครับโค้งมาปุ๊บจับความรู้สึกครับให้เราขนาน นะครับขนานหรือยัง ขนานแล้วครับผมขนานแล้วเราอยู่ในแนวเดียวกับคันข้างหน้าคือล้อตรงครับมาแล้ววิ่งตรงมาครับ นะครับฝากบอกเพื่อนๆนะ <coughs> ฝาก เป็นเทคนิคนะครับเวลาเราขับรถเนี่ย ทำไมเราจอดตรงแนวกับคนอื่นทำไมเขาจอดตรงแนวกับคนอื่นนะครับทำไมเขาขับกลางถนนครับจับความรู้สึกเราสมมติว่าตรงนี้เป็นเลนถนนใช่ไหม ให้เราอยู่ตรงกลางถนนนะครับอันนี้รถเขาจอดหน้ามาเนี่ยเราจะจอดยังไงให้เราตรงกับเขาเราก็จับความรู้สึกว่าเราอยู่ในแนวเดียวกับเขานะครับผม เวลาเราขับรถเนี่ยนะครับให้เราอยู่ตรงกลางถนนนะครับถ้าเราจะไปตรงนี้ให้เราจับความรู้สึกว่าเราอยู่ตรงกลางถนนนะครับ วัตถุฝั่งซ้ายอยู่ฝั่งซ้ายวัตถุฝั่งขวาอยู่ฝั่งขวาจับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางพวงมาลัยของเราอยู่ตรงกลางถนนไหมตัวเราอยู่ตรงกลางถนนไหมนะครับเอาไว้เป็นแนวทางสำหรับขับรถในที่แคบนะครับผม นะครับสำหรับในซอยแคบๆนะครับเพื่อนๆลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะครับ นักเรียนหลายคนอาจจะไม่กล้าครูหนูไม่กล้าเลยซอยแถวบ้านหนูนี่ ซอยแคบมากนะครับมี รถเข็นมีวินมอเตอร์ไซค์มีคนเดินเยอะแยะเลยครูหนูไม่กล้าเลยนะครับลองดูครับนะครับพาคุณพ่อพาคุณแม่พาคุณน้าพาคุณอาหรือว่าพาคุณแฟนมาก็ได้ครับเนี่ยแต่ต้องตกลงกันก่อนนะว่าห้ามตะคอกห้ามด่านะครับต้องตกลงกันก่อนนะครับนี่คือเทคนิคเลยเวลาจะให้ญาติๆนะครับ ขึ้นมาบนรถมาฝึกเราเนี่ยต้องสัญญากันก่อนเกี่ยวก้อยกันก่อนว่าห้ามตะคอกนะ ห้ามพูดแรงๆนะคุยกันดีๆนะครับเดี๋ยวจะเป็นเด็กดีจะตั้งใจเรียนนะครับจะตั้งใจเชื่อฟังนะครับขอให้บอกดีๆอย่าตะคอกนี่ก็ต้องตกลงก่อนนะครับไม่ใช่ลากเข้ามาแล้วก็ให้เขาสอนนะครับเขาตะคอกก็ตกใจงอนแฟนไม่สอนด้วยแล้วนะครับงอนป๊าป๊าไม่สอนด้วยแล้วนะครับก็จะประมาณนี้นะครับคือ มือใหม่ ลองออกไปสักครั้งสองครั้งเดี๋ยวก็จับทางได้ครับเทคนิคง่ายๆจำใส่สมองไว้เลยจำไว้ในหัวไว้เลยว่า อยู่ตรงกลางเลน อยู่ตรงกลางเลนด้านหน้ามีคนเดินด้านหน้ามีมอเตอร์ไซค์เขาช้าด้านหน้ามีรถ มอเตอร์ไซค์พ่วงข้างมีซาเล้งเขาช้าเราก็ไหลตามไปช้าๆนะครับไม่ต้องใจร้อนไหลตามทิ้งระยะห่างจับความรู้สึกให้เราอยู่ตรงกลางเลนนะครับฝั่งซ้ายของอยู่ฝั่งซ้ายให้มีระยะห่างของฝั่งขวาให้มีระยะห่างโดยที่มองไปที่ถนนมองหลวมๆมองหลวมๆไม่ต้องเพ่งไม่ต้องจดจ่อมา จะชนแล้วจะชนแล้วไม่ต้องครับเอาหลวมๆคร่าวๆไม่ต้องจดจ่อจับความรู้สึกเราอยู่ตรงกลางเลนพวงมาลัยอยู่ตรงกลางเลนไหลไปช้าๆเท้ารอที่เบรกอยากให้รถเร็วขึ้นเผยอปลายเท้าขึ้นให้รถไหลเร็วขึ้นรถเร็วเกินไปเหยียบเบรกกดเบรกลงเวลากดเบรกอย่ากดกระแทกแรงนะครับกดลงไปให้รถมีความรู้สึกว่ารถมันช้าลง เบรกแต่ละรถแต่ละยี่ห้อแต่ละรุ่นไม่เหมือนกันบางคันต้องกดลงลึกๆก่อน แล้วเบรกถึงจะทำงาน บางคนแตะนิดเดียวเบรกหัวทิ่มเลยก็มี ดังนั้นต้องดูรถตัวเอง ศึกษารถตัวเองก่อน ลองเบรกดูก่อน ก่อนที่จะออกไปนี่ลองเบรกดูก่อนว่าเบรกรถเราเนี่ยมันเป็นแบบไหน เราจะได้คุ้นชินนะครับ ไม่ใช่ไปปุ๊บไปเบรกเลย บางทีมันยังจับระยะเบรกไม่ได้ ลองฝึกดูก่อนคร่าวๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะ เวลาขับรถในซอยแคบๆ จับความรู้สึกเราให้เราอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วพอถึงเวลาเลี้ยวนะครับ เวลาเลี้ยว เลี้ยวหักศอกในซอยแคบๆ วิ่งตรงๆนิ่งๆ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนนะครับ หมุนมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ รถช้าๆ ถ้ารถหยุดก็หยุดหมุนพวงมาลัย รถเคลื่อนที่ถึงหมุนพวงมาลัย อย่าหมุนอย่างเดียวแล้วรถไม่เคลื่อนที่ไม่ได้ครับ รถมันจะไปเบียดเขาจำไว้เลย รถเคลื่อนที่ด้วย หมุนพวงมาลัยด้วย ถ้ารถหยุดนิ่งเราก็หยุดพวงมาลัยด้วย อย่าเพิ่งหมุน รอให้รถเคลื่อนที่แล้วก็ค่อยหมุนไปใหม่ตามไป พอรถเฉมาใกล้ จะตั้งตรงกับถนนใช่ไหมเราก็คืนพวงมาลัยสวนมาเลย หมุนเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องกระชาก ไม่ต้องรีบดึง กลัวว่าจะไม่ทัน ไม่ต้องครับ ดึงมาเรื่อยๆ ไหลมาเรื่อยๆ รถเคลื่อนที่ช้าๆ ไปเรื่อยๆ เรามือใหม่ อันนี้มือใหม่จริงๆสำหรับคลิปมือใหม่ที่กลัวซอยแคบๆ ไม่กล้าขับรถออกจากซอยนะครับ ลองฝึกดู ดูคลิปนี้ไว้เป็นแนวทาง ลองปฏิบัติตามดูครับ เป็นกำลังใจให้มือใหม่นะ ลองทำดูครับผม